นายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณหน่วยงานที่มีผลงานปฏิบัติตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมในระดับทองในการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการด้านการบริหารจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศักดิ์สิทธิ์ตรีเดช กรมควบคุมมลพิษกรุงเทพมหานคร เทศบาลนครอุบลราชธานีแจ้งย้ายตลาดชั่วคราวเพื่อปรับปรุงอาคารตลาด ห้า โดยผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าย้ายไปจำหน่ายภายในเต็นท์บริเวณซอยด้านหน้าอาคารตลาด ห้า และซอยบริพาในหนึ่งสำหรับแผนการปรับปรุงตลาดสดเทศบาล ห้า คือการยกระดับพื้นที่ตลาดสด ปรับปรุงระบบระบายน้ำ จัดทำห้องน้ำผู้พิการ และเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดไฟ แอล อี ดี เพื่อให้ถูกตามหลักสุขาภิบาล และเป็นตลาดสดน่าซื้อต่อไป นางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นและความคาดหวังของนักศึกษากศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีต่อรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนาการศึกษากศน.โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและมีผู้เข้าร่วมการจัดการประชาพิจารณ์อาทินายวิเชียรโชติโสอุบลผอ.สถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดจนนักศึกษากศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ณ ห้องประชุมชัยบุรีสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ผ่านมานายกำพลสายลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขยุงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลตำบลลูกจ้างอบต.ห้วยขยุงร่วมงานบุญมหาสังฆทานตำบลห้วยขยุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดบ้านท่าเมืองใหม่ตำบลห้วยขยุงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งชาวตำบลห้วยขยุงร่วมกันจัดทำบุญมหาสังฆทานตำบลห้วยขยุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นในเดือนกันยายนนอกจากนี้ยังมีทุกภาคส่วนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีรับการสนับสนุนพันธุ์หญ้าแฝกจำนวน แปด สายพันธุ์จากสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สี่ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกหญ้าแฝกสายพันธุ์ต่างๆในบริเวณพื้นที่ตามโครงการการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล สพช.อุบลราชธานีมทบ สยี่สิบสอง ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้แอปพลิเคชันพ้นภัยโครงการขยายผลและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานระบบฐานข้อมูลภัยพิบัติเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพันตรีบุญยเกียรติทองน้อยผู้แทนมทบสยี่สิบส สอง ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้แอปพลิเคชันพ้นภัย โครงการขยายผลและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานระบบฐานข้อมูลภัยพิบัติ และระบบภูมิสารสนเทศ จี ไอ เอส เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สำนักงานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขุนภักดีสัญจรกับการใช้ชีวิตแบบ New Normal ชปกรมทบสองสอง ขุนภักดีสัญจร พร้อมกับชุดช่างตัดผมฟรี อาร์มี่บาร์เบอร์ ลงพื้นที่พบปะประชาชน ณ ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรณรงค์ให้คงมาตรการป้องกันตนเอง และชุมชนให้รอดพ้นจากโรคโควิด สิบเก้า และเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักต่อสถาบันชาติ ความสามัคคีของประชาชน และการปฏิบัติตนเป็นคนดี การนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal และได้แจกจ่ายพันธุ์กล้าไม้ให้กับประชาชนเพื่อปลูกทดแทน ประกาศกรมบัญชีกลางแจ้งเลื่อนการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรณีโอนเข้าบัญชีธนาคาร เนื่องจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอ จึงต้องขอจัดสรรเพิ่ม เมื่อได้รับการจัดสรรเพิ่มแล้ว ทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเบี้ยยังชีพประจำเดือนกันยายนให้กับผู้สูงอายุผู้พิการทันที ขอเชิญชวนร่วมสมัครเข้าแข่งขันกิจกรรม ซี เอ Dance Contest สองพันยี่สิบ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสมัครได้ที่ Facebook ซี เอ Dance Contest สองพันยี่สิบ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม สี่ สาม สาม เก้า ทำการแข่งขันในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ ณ โรงละครคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี Rebox ไปรษณีย์ไทยขอกล่องซองแลกของขวัญปีใหม่ หกสี่ ให้กับน้องๆนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ไปรษณีย์ไทยชวนรักโลก ผุดแคมเปญไปรษณีย์รีบ็อกซ์ชวนเปลี่ยนกล่องซองเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ส่งกล่องซองทุกประเภทมาที่ไปรษณีย์กรุงเทพปริมณฑลและไปรษณีย์ทั่วประเทศเพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ เปิดรับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ไปรษณีย์ไทยจึงขอเชิญชวนคนไทยเก็บกล่องซองที่ผ่านการใช้แล้วมัดพับให้เรียบร้อยนำไปมอบให้กับไปรษณีย์ทั่วประเทศ ด้านนายภูวนาถวรเดชนันทสกุล ไปรษณีย์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าช่วงนี้ธุรกิจสั่งสินค้าออนไลน์มียอดสูงขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือกล่องพัสดุที่มียอดตามมา ทางไปรษณีย์จึงมีโครงการไปรษณีย์รีบ็อกซ์ชวนเปลี่ยนกล่องซองเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีสามารถนำไปมอบให้ณที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งใกล้บ้านท่านจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้